สวัสดีทุกท่านตอนห้าทุ่มป๋ายนะครับผมนอนเงียบการไปแล้วใส่ข้าวซอยไปแล้วเตือนนะครับขลับนะครับขลับกว่าขลับอยากกี่ข้าวขยากนี่ <laughs> มูจะแง่อย่างนะครับเนาะอ่ะแมลงว่าเออแมลงนะเมื่อคืนนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาแปลงไข่คั่วจิ้นส้มเออนะครับอันนี้คือจิ้นส้มที่แม่ผมเนี่ยเองนะครับไม่ต้องห่วงว่ามันจะมีหนังนักนะครับหนังมันนักกินร้อนๆนะฮะ <laughs> แม่ผมมักกินนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะเอาเนี่ยมาแยกกินนะครับก่อนอื่นเราก็เอาจิ้นส้มแม่นี่นะเอามายีนะครับยีให้มันเป็นแย่แซนแตนอันเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะมาตำหอมขาวแล้วก็เป็นพริกนะครับผมเนาะตามในคำเบิ้งนี่นะครับตามไปเรียบร้อยละเราก็จะมาตอกไข่สองแก่นนะครับใส่นักบ่ต้องใส่นักนะครับไข่ไปเป็นสเต็ปรองนะฮะสเต็ปลักนี่ <laughs> จิ้นส้มนะฮะจิ้นส้มนี่ใส่นักๆเหมาะนะฮะ <laughs> อ่านะครับมันจะมีวิธีการผัดสองแบบนะถ้าอยากให้ไข่มันเคลือบจิ้นส้มเนี่ยเราก็เอาจิ้นส้มไปผัดก่อนนะครับแล้วก็ใส่ไข่ทีหลังนะครับแต่ว่าวันเนี้ยผมอยากจะให้ไข่กับจิ้นส้มมันแยกกันนะครับมันต้องมาอยู่ใกล้กันนะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะผัดไข่ก่อนนะครับแปลงมันไข่ทอดเลยสูนะครับไปก่อนอื่นเราก็จะเอาอันอย่างก็ที่เราตำตะกี้นะครับผมเนาะเอามาใส่ในหม้อขางกระทะนี่แหละเนอะแล้วก็เอาไข่ลงไปนะครับแล้วก็ผัดไข่ไปเรื่อยๆจนกว่าไข่มันจะกลายเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนไปได้มันไปเอียะนะครับอันนี้คือเป็นก้อนละนะครับมันบ่มีแห้งไปตีดขายละนะครับเนอะแห้งแค่เลแต่ขนาดนั้นนะครับผมเนาะเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่จิ้นส้มของเราลงไปเลยนะครับผมเนาะหันก็ว่าจิ้นส้มกับไข่มันจะแยกกันอยู่อย่างชัดเจนนะครับผมเนาะมันถูกเปิงใจกันมันมาถูกหน้ากันนะครับคิงไปอยู่กับใครมันมาใกล้หายนะ <laughs> นะครับเรียบร้อยแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสแก่ลงแดงเกลียวเมี่ยงนิดหน่อยนะครับแล้วก็เป็นนั้นซีอิ๊วขาวนะครับกากคนเมาคีโลเครื่องหน่อยเปาะได้แล้วนะครับผมเนาะเราก็ยังมาตักใส่จานใส่ถ้วยกันดีกว่านะครับผมเนอเมนูนี้แค่นี้ปอเหมาะนะครับเราไม่อย่างมากมายเลย <laughs> ห้าทุ่มเนี่ยมันถึงคือขนาด <laughs> นะครับผมนะใครมาหันเวลานี่ก็ตามนั้นนะครับตามสภาพกันละกันมาปานข้าวนึ่งกุยเข้าไปเลยนะครับผมเนาะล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 ะฮ้อนฮ้อน <laughs> เอเวอรี่บอดี้นะครับยอกนะครับยังคือนะฮะส้มดีเพราะนะ <laughs> ลองเอาไปเงียบพอนะครับผมเนอะใครหันเมื่อคืนเมื่อค่ำนี่ก็ขอกราบสุมาอภัยเตือนกันแล้วกันนี่วิธีกินนะบ่ต้องมันฮ้อนนะครับอ่ะยอก